สวัสดีค่ะ พี่นุ่นค่ะ
อุ้มค่ะ
คลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำละครสั้น FC กันอีกเช่นเคยค่ะน้องๆ ตามคอมเมนต์นี้เลยนะคะ ถ้าใครอยากให้พี่นุ่นทำละครสั้นเรื่องอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
โอ้ยวันนี้ฉันมาสายแน่ๆไม่ ไม่มาสายมีเพื่อนอยู่3 คน วันนี้เธอมาสายเหรอ เอ้าไม่ใช่เพื่อนเป็นรุ่นพี่ด้วยซ้ำ นี่เธอวันนี้เธอมาสายเหรอ เอ้าไม่ตอบฉันซะด้วยนี่รังเกียจ ฉันขนาดนั้นเลยเหรอ สวัสดี ฉันไปตัดผมมาว่าสวยไหมอะ สวยใช่ปะ ไม่ค่อยมีใครคุยด้วยเลยอะ ขอทำการบ้านก่อน โอ้ยไม่ทำตั้งแต่เมื่อคืนแม่ติวให้หนักเลยเพราะว่าพรุ่งนี้สอบแล้วแม่ติวแน่ๆเลยฉันไม่อยากติวหนังสือฉันอยากนอนพักผ่อนอยากเล่นเกม แต่แม่ต้องติวหนังสือให้ฉันมันน่าเบื่อ เฮ้ยเมื่อไหร่จะเข้าห้องเรียนเนี่ยอยากกลับบ้านไปเล่นเกมแล้วแต่กลับไปก็เหมือนเรียนอีกครั้งหนึ่งเพราะแม่ต้องติวหนังสือให้อีก โอ้ยเบื่อจริงๆเลย โอ้ยได้เวลากลับบ้านแล้วอะกลับไปหาแม่ดีกว่า แม่มีอะไรโทรมาเนี่ย
นี่ลูกกลับบ้านหรือยังล่ะเนี่ยรีบกลับบ้านเลยนะรีบมาอ่านหนังสืออย่าไปทะเลถลายที่ไหนล่ะเข้าใจไหมเลิกเรียนแล้วก็รีบกลับบ้านซะ
รู้แล้วค่ะแม่แต่ถ้าเกิดแม่จะโทรมาเรียกแล้วแม่ติวหนังสือหนักขนาดนี้หนูไม่ได้ทำการบ้านค่ะแม่แล้วครูจะบ่นหนูนะเนี่ยหนูไม่อยากโดนยงโย โอเคไหมคะแม่หนูไปค่ะ อุ้ยรถมาจริงด้วยน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ยสวัสดีเพื่อน โหวิ่งเร็วกว่าฉันอีกอะแต่ฉันจะวิ่งแบบนี้มันก็ไม่สวยนะแต่ถ้าเกิดไม่วิ่งแม่มันก็บ่นอีกอะ ตูเปิดทิ้งไว้แม่เตรียม แม่สวัสดีค่ะ
อ้าวนี่กลับบ้านสายเลยนะ ไปทะเลถลายที่ไหนมาหรือเปล่าล่ะเนี่ย
ไม่ค่ะแม่ไปทำการบ้านมาค่ะระหว่างนั้น
ทำการบ้านที่ไหนล่ะแม่บอกให้รีบกลับบ้าน
เอาแม่ก็ตอนที่แม่ติวให้หนูไงตอนที่แม่ติวหนังสือให้หนูแม่ติวดึกหนูก็เลยลืมทำการบ้าน หนูก็เลยต้องไปทำที่โรงเรียนนะคะแม่ ครูก็เลยให้ทำตอนเย็นค่ะ
งั้นเหรอ
ค่ะ
มามามารีบเข้าบ้านมาเลย มากินข้าวกินน้ำก่อนเดี๋ยวแม่จะให้อ่านหนังสืออีกรอบนึงนะ
ค่ะ
วันนี้อยากกินอะไรล่ะเดี๋ยวแม่ทำให้กิน
อยากกินเป็นไข่ดาวอ่ะแม่
อืมเดี๋ยวแม่ทำให้กินนะ
เดี๋ยวจะกินปลาดีเพราะปลามันช่วยทำสมองให้เราจำได้ง่ายด้วยละแม่
ถ้าไม่อ่านหนังสือก็จำไม่ได้เหมือนเดิมนั่นแหละ
เอ้ยแม่พูดสนุกเอาเถอะ
นี่ไข่ดาวกับน้ำชาเขียวที่หนูชอบเลยนะ เลิกเล่นโทรศัพท์สักทีเถอะนะยึดโทรศัพท์นะ ถ้าลูกติดโทรศัพท์แบบนี้ไม่ดีเลยนะ กลับบ้านมาก็ต้องอ่านหนังสือ ข้าวช่วยแม่ ล้างจานช่วยแม่ กวาดบ้านช่วยแม่ ถูบ้านช่วยแม่เข้าใจไหม
พอแล้วแม่พอแล้วหนูวางโทรศัพท์แล้วค่ะแม่หนูจะไปเรียนค่ะแม่ค่ะ
กินข้าวอิ่มแล้วก็นั่งอ่านหนังสือเข้าใจไหม เดี๋ยวแม่จะล้างจานเองโอเคไหมลูก
ค่ะแม่
แม่ได้ยินข่าวมาว่าพรุ่งนี้ลูกจะสอบใช่ไหมล่ะ
แม่รู้จักใครเหรอคะ
เพื่อนๆเขาก็พูดกัน
เฮ้ยไอ้พวกนี้นี่ปากเร็วจริงๆเลยเนี่ย ใช่ค่ะแม่จะสอบแล้วแม่ติวให้ได้แม่ดีจังเลยนะ ให้แม่ติวให้ทุกวันเลยล่ะค่ะ
อืม ดีดีดี เดี๋ยวถ้าสอบได้ที่หนึ่งนะ แม่จะซื้อ เอ่ม หนังสือใหม่ให้ยกเซตเลย
เอ๊ะแม่นึกว่าจะซื้อพิซซ่าให้กำลังจะบอกว่าจะลดหุ่นเลยอ่ะ
พิซซ่าอะไรกันเล่า จะซื้อหนังสือให้อ่านเนี่ยแหละ หนังสือใหม่ยกเซตเลยนะลูก ถ้าลูกสอบได้ที่หนึ่งแม่จะซื้อให้เยอะๆเลย
แล้วถ้าเกิดหนูสอบไม่ผ่านล่ะคะแม่
อย่าพูดถึงเรื่องนี้เลยนะ
อุ้ยค่ะแม่
แม่ไม่เคยสอบตกเหมือนหนูหรอก
เอาแม่พูดอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
เพราะว่าแม่ตั้งใจเรียนยังไงล่ะ
ตอนเด็กๆใครว่าวัยรุ่นน่ะแม่เขาก็อยากไปเที่ยวกันทั้งนั้นแหละแม่มีแต่แม่ให้หนูนอนอยู่บ้านเนี่ย
รีบกินแล้วก็รีบเอาหนังสือมาอ่านได้แล้ว
แม่หนูไปอ่านหนังสือแล้วแม่มาติวหนูด้วยหนูไม่รู้อ่ะบางคำอ่านไม่ออก
เตรียมหนังสือไว้เลยนะ เดี๋ยวแม่ล้างจานเสร็จเดี๋ยวแม่ตามไปนะ
โอเคค่ะแม่โอ้ตาย มือจะอุ้ยแม่ตามมาด้วยเหรอจ๊ะ
ก็ใช่นะสิ บอกว่าจะพามาสอนหนังสือยังไงล่ะ
นี่กะว่ารอแม่สักพักจะไปเล่นเกมสักหน่อยอดแล้วเรา แม่ก็เปลี่ยนชุดบ้างสิ
อ้าว ดูสิ คุณครูเขาสอนอะไรการบ้านอันนี้วิชาสังคมอันนี้วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ทำไมคะแนนลูกสอบได้แย่ขนาดนี้เนี่ย
โอ้ยแม่ช่วงนี้มันติวหนักความสมองไม่ค่อยดีหลับไม่ค่อยสงบที่หน่อยอะแม่
รู้เรื่องกับเขาไหมเนี่ย ไปโรงเรียนตั้งใจเรียนหรือเปล่า
ก็ตั้งใจเรียนแต่บางครั้งก็คุยกับเพื่อนเพื่อนก็ไม่ค่อยคุยด้วยเท่าไหร่อ่ะ
เพื่อนเขาไม่คุยด้วย เพราะว่าเขาตั้งใจเรียนยังไงล่ะ
โอ้ยแม่
ไปโรงเรียนนะไม่ได้ไปคุยกับเพื่อน
เราก็ต้องคุยกันบ้าง เคยเห็นไหมอะช่องพี่นุ่นน้องอุ้มน่ะแม่น้องอุ้มอะตอนสอบเขายังคุยกับเพื่อนเขาหลั่นล้าเลย
แล้วเขาสอบผ่านไหมล่ะ ถามเขาดูหรือยัง
ไม่ผ่านนะแม่ <laughs> ใจหมดเลยแม่อยู่หน้าประตูได้ไงเนี่ย
แม่ก็จะมาให้กำลังใจลูกยังไงล่ะจ๊ะ ต้องสอบให้ผ่านนะวันเนี้ย
ได้เลยแม่แต่หนูกรี๊ดตกใจแม่ความจำเสื่อมแล้วมันนะ แม่แต่งตัวสวยเลยนะเนี่ยแม่ยืมชุดใครมาเนี่ย ปกติแม่ไม่ค่อย
วันนี้ลูกต้องสอบให้ผ่านนะ เข้าใจไหมแม่ให้กำลังใจลูกอยู่นะเนี่ย
ค่ะแม่หนูจะไปสอบแล้วล่ะแม่ไป
ไปเลยลูกรีบไปโรงเรียนได้แล้ว
โอ้ยแม่ยังเหนื่อยอยู่เลยอ่ะต้องไปโรงเรียนแล้วอ่ะอยากหยุดอีกวันหนึ่งอ่ะ อุ้ยนี่ตี 5แล้วเหรอเนี่ยแม่พามาเนี่ย
ตั้งใจเรียนนะลูก
ค่ะแม่ นี่ฉันก็ผิวขาว
เดี๋ยววันนี้แม่ให้จักรยานปั่นไปโรงเรียน เป็นการโชคดีจะได้สอบลงผ่านนะ
ค่ะแม่ ต้องตะโกนต้องนี่จ้องตะโกนคุยกันไหมล่ะเนี่ย สอบผ่านแน่ๆเลย จากทฤษฎีว่าคนสวยชอบสอบผ่าน แม่ต้องดีใจแน่ๆเลย แล้วแม่ก็แอบเซอร์ไพรส์เราซื้อพิซซ่าให้เรากิน10 ถาด โอ้โห นี่ผอ.ไม่อยู่เลยเนี่ย ไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย นี่ฉันเป็นโรงเรียนคนแรกเลยเหรอเนี่ยแม่ จอดนี่ก่อนแล้วกันจักรยาน สอบได้ไหมอะวิชาเนี้ย สังคมอะ เฮ้ยไม่คุยกันด้วยอะมันรู้จะลอกอะอิงฉลาดจริงรู้จะลอกด้วยประเด็นนะ
เด็กๆเริ่มสอบได้วิชาแรก สังคม
กามั่วแล้วกันก็ไก่ขอไข่ขอขวดขอควายขอคนขอระฆังข้างขวางงงูจะก้าวจอจอใช้ดีชอชิงตีดังระวังไม่อย่างเงี้ยโอเค
เก็บข้อสอบไปวางไว้ตรงนั้นได้ ใครสอบเสร็จแล้ว
บายฉันสอบเสร็จแล้วนะจ้าฉันสอบเสร็จแล้วจ้า
ใครสอบเสร็จแล้วกลับบ้านได้เลย
โอ้โห คนนั้นสอบเสร็จเร็วจังเลยอะสอบเสร็จคนแรกเลยนะเนี่ยโอ้โห เก่งมากเลยอะสอบเสร็จคนแรกเลยอะ
บ๊ายบายนะจ๊ะฉันขอกลับบ้านก่อนละกันนะ ถ้าเกิดเราสอบตกแม่จะทำยังไงล่ะเนี่ยทีเนี้ยอยากรู้จริงๆเลย
เอาเธอสอบผ่านแล้วเหรอ
ค่ะ ก็เนี่ยมันเกรดเอของครูทุกคนคุณสอบผ่านเหมือนเดิมแหละ
ใครที่สอบเสร็จแล้วเก็บกระดาษไปให้ผู้ปกครองครับ
เอ้าตรวจเสร็จเร็วจังวะ หืมกระดาษมันก็เล็กๆเนาะตรวจเสร็จเร็ว
เธอเอาไปด้วยนะ ไปให้แม่เธอดูดิว่าแม่เธอจะพูดว่ายังไง เอาไปให้แม่เธอดูเดี๋ยวนี้เลยนะ
แล้วมาดูกัน
ครูพูดแบบนี้
สอบเสร็จเร็วกว่าเพื่อน ดูซิว่าเธอจะตั้งใจเรียนหรือเปล่า
พูดแบบนี้ชัดเลยฉันว่ามีสอบตกแน่ๆเลยพูดแบบนี้ครู ตื่นเต้นแล้วสิ0 คะแนนเต็มเลย ดีใจทำไมเนี่ยแม่คงโพกกระโหลกแล้วมั้ง เห็นแม่ไม่ชอบใครสอบตกซะด้วยสิ กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วเอาข้อสอบให้แม่ดู ค่ะ
อ้าวกลับมาแล้วเหรอลูกรักของแม่
ข้อสอบ
มามาเอาผลสอบมาให้แม่ดูสิลูก
ไม่รู้ทำไมครูพอตรวจสอบข้อเสร็จใช่ไหมครูกัดเขี้ยวด้วยแม่
อู้หนูคงจะสอบได้คะแนนเยอะจ้ะลูก ครูก็เลยดีใจละมั้งมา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  มานั่งโต๊ะมานั่งที่โต๊ะเร็วเดี๋ยวแม่จะพาไปดูข้อสอบของลูกนะ
ค่ะแม่
ตั้งใจเรียนหรือเปล่าเนี่ย
ก็ตั้งใจเรียนไงคะแม่
0 0 0 0คะแนนหมดเลย
<laughs> ก็ถึงว่าอยู่ทำไมครูกัดเขี้ยวยิ้มหน้าซีๆแล้วก็ทำมาโหมาโหด้วย
จะไม่ให้โมโหยังไงล่ะสอบได้0คะแนนขนาดเนี้ย ไหนบอกแม่ว่าจะตั้งใจเรียนยังไงล่ะ
ค่ะ ก็ตั้งใจ
ทำ ไมมันเป็นแบบนี้ล่ะผลสอบหนูอะ
ก็หนูตั้งใจเรียนแล้วแต่ว่าหนูทำได้แค่นี้แหละค่ะ
ออกไปจากบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะ แม่โมโหมากแล้ว
ไม่ทำไมล่ะแม่แค่สอบตกเองอะแม่
ออกไปจากบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะ แม่โมโหมาก เด็กที่สอบไม่ผ่านเนี่ย ไม่ตั้งใจเรียนแม่ไม่ชอบ นี่ลูก มาหบร้องไห้อะไรอยู่ตรงนี้ล่ะเนี่ย แม่ล้อเล่นนะไม่ได้ไล่ออกจากบ้านจริงๆหรอก มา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 กินข้าวมากินข้าว
หนูรักแม่นะ แม่พาหนูไปซื้อของกินก่อนกินของปลอบใจพิซซ่า
แม่ทำกับข้าวไว้ให้กินแล้วรีบมากินเลย
โอ้ยยังร้องไห้อยู่เลยนะมัมมี่ซื้อพิซซ่ากินหน่อย
สอบก็ไม่ผ่านยังจะมากินพิซซ่าอีก อร่อยก็กินเยอะๆชอบไหมล่ะ
ชอบมากเลยหนูจะตั้งใจเรียนแล้วล่ะ
ต่อไปนี้ต้องตั้งใจเรียนเข้าใจไหมเด็กดีของแม่
ค่ะแม่